สร้อยเงินสร้อยทองหวังว่ามึงคงจะเข้าใจ กูรู้กูหายไปนาน แต่ว่ากูไม่ได้หายไปไหน วันวันๆก็ทำแต่งาน เอาเวลาทำเพลงที่ไหน
<coughs> ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็ผมคุณศึกจะมารีวิวอีเวนต์ประจำวันที่ 21 มกรากันนะครับ เป็นอีเวนต์การ์ดมาใหม่ฮะ แต่ไม่รู้ว่าโหดเปล่านะ แต่ขอไปอ่านความสามารถมันก่อน สมุดภาพเป็นการ์ด อะไรวะ เหมือนเล่หลังด้วย อีโวมิสตี้ เมื่อก่อสร้าง3คันโอกาส 48% อะไรวะ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนเมื่อไม่แสดงผลเติบโตบวก 10% เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 48% ซะเพิ่มค่าประทานคูณ2และย้ายไปยังพื้นที่ของฉันเป็นรองเท้า แต่นี้มันไม่เติบโตด้วยว่ะและเมื่อตกแลนด์มาร์คโอกาส 60% เอาวะ เมื่อตกแลนด์มาร์คโอกาส 60% เรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 65% กักขังจ่ายค่าบัตรทางเมื่อถูกปล่อย ถ้าถามว่าดีไหมก็ดีนะเหมือนดาร์กเลยกักขัง เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์ค และเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 55% เพิ่มเอฟเฟกต์ผลกระทบโอ้ ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะหาไงนะ ขอดูก่อน มิสตี้ มันต้องสุ่มมา4กองด้วยยึดเค ถ้าจะกะโปรโมชั่นแพ็กสุดคุ้มไอ้เหี้ย มีตำนานแล้วกูจะไม่เอา โอ้ เติมใช่ไหม คอสตูมอีกโอ้ เล่น ก็เดี๋ยวผมจะรอสักประมาณ 3,000 ดูก่อนไม่ถึง 3,000 ด้วยอะ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนก่อน เขาบอกว่าต้องใช้การ์ดตัวละครไทย ใช่ไหมกูก็ไม่มีตัวละครไทยสักตัว เดี๋ยวนี่ตา กันเจ้ามาตัวละครไทย เขาว่าใช้ตัวละครไทยมันจะได้การ์ดเว้นไวๆนะ มันมีให้เลือกด้วยวะ สัตว์ เอาวะ โปรโมชั่น4ไป ไม่ จะได้วะเนี่ย เดี๋ยว มา โอ้ ยังไม่มี โอ้ หมดไวจังเว้ย โอ้ สักอันก็ไม่ได้นะ โอ้มาอีกแล้วอีโวหยุดลัง โอ้ เออ ไอเลิฟบังสุ่มติดมือไปแล้วไม่ไหวแล้วหยุดตัวเองไม่ได้แล้วพ่อ พ่อพอเลยพ่อพอเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมือมาทำไม ไอ้เหี้ย เนี่ย ไอ้สัส ถ้าคุณรู้ว่ามีเว้นแบบนี้คุณก็ไม่ทำหรอกเป็นไงสัตว์เลย โอ้โอ้กอมนี่ไอลิน ไอลินได้แล้วกูต้องการไอดินอยู่บนนี้ เฮ้ยเดียวไงวะ โอ้ โอ้ไม่เกิไม่เด้ออีกแล้ว โอ้อีกแล้วมือกูเยอะเด้อปนเร็วพ่อปนเร็วมือปนเถอะ พ่อพ่อพ่อโอ้ โอ้ โอ้ shit โอ้ shit พ่อพอเลยพอแล้วพ่อ มืออย่านะพอแล้วกูหมดเป็นแล้วเย้ย ตายแล้วกูอีโพยินลามันทำไมกูไม่ได้ทำเป็นมันเลยอีเอ้ย อีโพยินลาสองตัว กูอยากจะร้องไห้เป็นภาษาพี่เดชนี่คือ ไอ้เหี้ยมือว่าทำไม ใครมาใคร มาใครเอ้ยใครใครแล้วใครใคร ไอ้เหี้ย เหี้ยแน่พอแล้วพอแล้วมือพอเลย ไอ้เหี้ยสุ่มจนเพลินไม่ง่ายเลยไอ้คุณ ไอ้เหี้ยไอ้บริการสุ่มมือเพลิน โอ้ยตายตายแล้ว โอ้ดวงกูหมดแล้วดวงกูหมดแล้วใคร เอาไงคุณงานนี่พ่อ อยากสุ่มแต่กูพอแล้ว โอ้ยมือสั่นแล้วไอ้คุณเอ้ยมือสั่นแล้ว มือสั่นแล้วมือสั่นยังไปกดเพื่อนเอ้ย พออะไรพ่อ พอเลยพ่อ เออ ตัดเอาก็ได้นะ เดี๋ยวกูขอทำใจแป๊บ ขอทำใจแป๊บ เฮ้ย โอ้ no เลยกูลอง no เลย ไอ้เหี้ยอีโวยุนรัง เหี้ย ตาย หมุนติ้วติ้วติ้วอีกแล้วกู เน็ตหรือไงวะ โอ้ โอ้ โอ้ตาย มีอะไรอีกไหม โอ้10,000มีอะไรอีกวะไม่มีอะไรแล้วนะ พอแล้วพ่อไอ้คุณ ไม่เติมอีกโอ้ no ไม่กูจะไปเติมแล้วพ่อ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  มืออย่านะพอแล้วพอแล้วมืออย่าซ่อน <laughs> มืออย่าซ่อนเว้ย มีอะไรไหมวะ อีเวนต์ คือ อันเนี้ยคือมันต้องได้รับจากโปรโมชั่นหรือแพ็กสุ่ม โอ้ว่าสุ่มทีก็มันหมื่นแล้วอะ ออกยากอะแล้วแถมกูมี2ใบด้วยอะ ตายตาย ตายแล้วกูตาย อีวนยุนร่างมา โอ้ยกู อะไรของมันเนี่ยแจกเอาแจกเอา เดี๋ยว มา <coughs> ก็โอเคครับเมื่อกี้ผมก็ ไปคุยธุระมานะก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็สำหรับใครที่แบบการ์ดจี้ไม่มีก็มาลงกับเวนนี้ก็ได้นะ โอเค แต่ว่ามันจะสุ่มเกินไปนิดหนึ่งนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โปรดทำความเข้าใจบอกอีกครั้งถึงจะเข้าใจถ้าไม่ชอบมึงก็ออกไปพาพวกของมึงออกไปโปรดทำความเข้าใจที่กูทำไม่ได้หวัง